เย้ เฮ้ย โอ้ย เอาอยู่ครับ เอ้ย เอ้ยเอาอยู่โอ้ยเอาอยู่นะเว้ย ไม่ของเว้ย แรแรแร item ไม่มีเว้ย โกของเราคือ Eat Pelican นกเหรอ แล้วก็ Eat ตีเต่า ลงมา เอ้ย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 นักประดาน้ำ เรียบร้อยไป ไปแยงกี้ เหมือนจะจำได้ว่าตรงนี้มันมีของ มี ไม่มีไม่ใช่ รอบทำร้ายอ่ารอบทำร้ายแหละ มันจะ เฮ้ยเราลงมาลึกแล้วเพื่อน มันเตือนแล้วว่า กำลังลดลง เอ้ยระเบิด โอ้ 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 แต่พอแล้วนะ ไม่โดน มันมีโอ้ยโอ้ย ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ อ่า เอ้ยแต่เอ้ยมนุษย์ไอเนี่ย ผมผมได้ item ผมได้ item ไหม ได้ ได้ปะ
มันจะมีป้ายบอกว่าถ้าต้องการอะไรแบบ
ได้ปะ
ให้เขียนโน้ตไว้นะคะเราก็เลยแปะโน้ตไว้แต่เอาจริงๆ
ได้ item ปะ
แล้วอะเราก็นึกได้เองว่าลองเปลี่ยนตัว
ได้ไหมวะ
C เล็กที่แบบว่า
อุ้ย อุ้ยมันต้องมันต้องผ่าน anglerfish นั้นไปเว้ย รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อ๋อ เก้าดาบนะครับ เพื่อเอา โลโบเบบี้ใช่หุ่นยนต์นะครับ เดินได้ดี เอาเสื้อเกราะกูหมดแล้วเหรอตายแล้วเสื้อเกราะหายเลยเหรอเฮ้ยยังอยู่ อ่า มันบอกให้เรากินนกเปลิแคนครับ นกกระทิงหัว นกเปลิแคน เดี๋ยวมันขึ้นบกไปก่อนอีมนุษย์ ซาดิส โอ้ยโอ้ย แพ้ทางมันว่ะ ดูเป้าหมายเราก่อน ดูกันดิไอ้ยา ได้มาได้มาโอ้ โอ้โห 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 ก็ตัดมันว่ะ แคสเองยังมันเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเครื่องติดเครื่องติดโอ้ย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 เหนื่อย ใครมันจะไปรู้ว่าตัวอันซีไม่มาสนุกนะ อีทห้าเปลิแคน ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีทเต่า บีดสแตนเดอร์ คนที่ยืนอยู่บนหาดโอ้เฮีย เอาไปลุกเลย โอเค โอ้โห สตอม ต้องหานกครับแล้วก็ซิ่ง ซิ่งก่อนซิ่งก่อนแล้วก็ ซิ่งซิ่งซิ่งแล้วก็ โอ้โห ไปเหลือเต่ากับ ทีนี้เหลือแค่เต่านะจ๊ะ ใครที่เราเป็นคนเห่าเต่าก็เต่า